ทุกเรื่องราว ทุกข่าวสารการส่งออก พร้อมเสิร์ฟให้คุณที่นี่ Think Trade by DITP โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ตอนเติมสีสันเครื่องสำอางไทยในตลาดอเมริกา
คือที่บ้านมีกิจการเครื่องสำอางอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีแผนอยากขยายตลาดไปต่างประเทศอย่างอเมริกา ไม่ทราบว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ขนาดไหนคะ
ถามแบบนี้เดี๋ยวรู้เลย สวัสดีค่ะ Think Trade by DITP กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เราก็มีคำถามที่น่าสนใจมานำเสนอกันเหมือนเคยนะคะ ซึ่งคราวนี้ก็เป็นเรื่องสวยๆ งามๆ อย่างเรื่องเครื่องสำอางนั่นเองค่ะ สำหรับเครื่องสำอางของประเทศไทย โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติทั้งหลาย ตอนนี้ก็เริ่มมีการเปิดตัว และเป็นที่รู้จักในตลาดโลกมากขึ้นค่ะแต่ในตลาดใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา จะมีโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทยบ้างไหมนะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูค่ะ พูดถึงตลาดเครื่องสำอางในสหรัฐอเมริกา ก็ต้องบอกค่ะว่าเป็นตลาดเติบโตอย่างยาวนานนะคะ โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา ตลาดเครื่องสำอางในสหรัฐอเมริกา ก็มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีค่ะ แต่ว่าก็จะมีสะดุดกันบ้างนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เองค่ะ เพราะเจ้าไวรัสโควิดตัวดีนี่แหละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเขาก็วิเคราะห์ค่ะว่า สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกา จะมีแนวโน้มดีขึ้นในช่วงไตรมาสที่สามของปีนี้ค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ตลาดเครื่องสำอางฟื้นตัว และกลับมาเติบโตต่อเนื่องในอัตราเฉลี่ยปีละ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยค่ะ ดูจากอัตราการเติบโตแล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าตลาดเครื่องสำอางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็มีอัตราการแข่งขันสูงมากเลยค่ะ โดยเกือบครึ่งหนึ่งนะคะที่ครองตลาดกันอยู่ตอนนี้ ก็คือแบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่เราทั้งหลายคุ้นๆชื่อกันดีค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะก็จะเป็นแบรนด์ของผู้ประกอบการระดับ เอส เอ็ม อี หรือไม่ก็จะเป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มเป็น niche market ไปเลยค่ะ แล้วจากการขยายตัวของโซเชียลมีเดียตอนนี้นะคะ ก็ทำให้บรรดาพวกคนดัง นักร้องนักแสดง หรือกูรูด้านความงามบล็อกเกอร์แต่งหน้า หันมาทำแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองออกมาวางขายกันอีกหลายแบรนด์เลยทีเดียวค่ะ ทำให้การแข่งขันในตลาดนี้นะคะ เข้มข้นขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งการเพิ่มขึ้นของเจ้าของแบรนด์ในประเทศนี้นะคะ ก็ทำให้สหรัฐอเมริกาเขามีการนำเข้าเครื่องสำอางจากต่างประเทศน้อยลงค่ะ แล้วยังมีเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า อีก ทำให้เขาต้องคุมเข้มเรื่องการนำเข้าเครื่องสำอางมากขึ้นด้วยค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะ สหรัฐอเมริกามีการนำเข้าเครื่องสำอางจากฝรั่งเศสมากเป็นอันดับหนึ่งค่ะ รองลงมาก็คือ แคนาดา อิตาลี และเกาหลีใต้ ส่วนของไทยเรานั้นล่ะคะ อยู่ในลำดับที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
อืม ฟังแล้วท่าทางจะแข่งขันกันสูงน่าดู อย่างนี้เราควรทำตลาดในอเมริกาอยู่หรือเปล่าคะ
ถามแบบนี้เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบถอดใจกันไปนะคะ โอกาสที่เครื่องสำอางไทยจะได้ไปเฉิดฉายในตลาดสหรัฐอเมริกาก็ยังพอมีอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเลขการนำเข้าเครื่องสำอางจากไทยของสหรัฐอเมริกาจะดูน้อยก็จริงนะคะ แต่ถ้ามองในแง่ของการเติบโตก็ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาแน่ๆ เพราะในช่วงมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ สัดส่วนการนำเข้าเครื่องสำอางจากไทยของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนหนึ่งนะคะ ก็มาจากการที่ผู้บริโภคชาวสหรัฐอเมริกาหันมาเลือกซื้อสินค้าเพื่อสุขภาพ และสินค้าจากธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ซึ่งสินค้าจากประเทศไทยเราก็ขึ้นชื่อด้านนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้เครื่องสำอางของเราเริ่มเป็นที่รู้จักค่ะ แล้วก็เป็นที่ต้องการมากขึ้นตามไปด้วย โดยเครื่องสำอางของไทยที่เป็นที่นิยมในหมู่ชาวสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ได้แก่ครีมบำรุงผิวค่ะ รองลงมาก็เป็นพวกเครื่องสำอางสำหรับทาตา ทาปาก แป้งทาหน้าและทาผิว และเครื่องสำอางสำหรับทาเล็บค่ะ ทีนี้ถ้าเราสนใจจะเข้าไปตีตลาดเครื่องสำอางในสหรัฐอเมริกาจริงแล้วล่ะก็ เราก็ต้องมาดูกันค่ะว่ามีโอกาสอะไรบ้างที่จะทำให้เราไปยืนในตลาดแห่งนี้ได้ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปค่ะ อย่างที่บอกแล้วนะคะว่า ชาวสหรัฐอเมริกาเขาหันมาสนใจสินค้าเพื่อสุขภาพ และสินค้าจากธรรมชาติมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ แบรนด์สินค้าที่ดีก็จะต้องมีความจริงใจต่อผู้บริโภคค่ะ ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืนด้วย ในจุดนี้นะคะ ไทยเราก็มีข้อได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยล่ะค่ะ เพราะเรานะคะเป็นแหล่งผลิตสมุนไพร รวมถึงวัตถุดิบจากธรรมชาติ ปลอดสารพิษมากมายหลายชนิด ที่เหมาะกับการนำไปใช้ผลิตเครื่องสำอาง ถ้าเราหยิบจุดนี้นะคะ มาเป็นจุดแข็งสำหรับการเป็นจุดขาย ก็จะทำให้สินค้าของเราเป็นที่สนใจ และเป็นที่ต้องการได้ไม่ยากค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ชาวอเมริกันเขาก็ยังนิยมใช้เครื่องสำอางที่ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณมากกว่าเครื่องสำอางที่มีสีสันสวยงามเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราถ้าตอบโจทย์ตรงนี้ได้แล้วล่ะก็ อย่างเช่นมีพวกมอยส์เจอไรเซอร์ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ก็จะยิ่งโดนใจลูกค้ามากขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ตลาดเครื่องสำอางของสหรัฐอเมริกา เขามีแนวโน้มที่จะเปิดกว้างมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะกลุ่มผู้บริโภคเริ่มให้การยอมรับผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศมากกว่าแต่ก่อน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากแถบเอเชีย อย่างเกาหลี ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ออสเตรเลีย ก็มีชาวสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นให้ความสนใจทดลองใช้กันมากขึ้นค่ะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะคะ ตอนนี้ก็มีหนุ่มๆชาวอเมริกัน เขาหันมาใช้เครื่องสำอางเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะพวกผลิตภัณฑ์ลดการเกิดสิว ลดริ้วรอยบนใบหน้า แหม แบบนี้ต้องบอกว่าถูกใจสายฝอเลยใช่ไหมคะ อีกประการหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยได้เปรียบคู่แข่งในตลาดนี้นะคะ ก็คือการที่สหรัฐอเมริกาเขาจัดให้เราอยู่ในกลุ่มประเทศที่ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าสินค้าประเภทเครื่องสำอางค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนที่เราจะส่งเครื่องสำอางไปขาย เราก็ต้องศึกษากฎหมายและระเบียบข้อบังคับต่างๆให้ละเอียดด้วยค่ะ เพราะทางสหรัฐอเมริกาเอง เขาก็มีการควบคุมสินค้าประเภทนี้ ค่อนข้างจะเข้มงวดพอสมควรเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดฉลากที่ต้องแสดงข้อมูลตามที่กำหนดให้ครบถ้วน รวมไปถึงพวกส่วนประกอบต่างๆ ที่จะนำมาใช้ผลิตเครื่องสำอาง โดยเฉพาะสารจำพวกโลหะหนัก สารแต่งสีก็ต้องเป็นไปตามที่กฎหมายของเขากำหนดเท่านั้นนะคะ สำหรับผู้ประกอบการไทยที่ต้องการส่งออกเครื่องสำอางไปยังตลาดอเมริกา ก็ต้องแนะนำค่ะว่าควรมีการรวมกลุ่มกันเพื่อให้คำปรึกษาแนะนำและช่วยเหลือในด้านต่างๆนะคะ โดยเฉพาะการร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพราะจริงๆแล้วไทยเรามีความพร้อมในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัตถุดิบ แรงงาน หรือเทคโนโลยีค่ะ แต่ที่ผ่านมานะคะ การผลิตเครื่องสำอางของเราก็มักจะเป็นไปในลักษณะ made to order มากกว่า ถ้าเรามีการร่วมมือกันพัฒนาในจุดนี้ ก็จะทำให้สินค้าจากประเทศไทย มีความแปลกใหม่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้มากขึ้นค่ะ ที่สำคัญ ภาครัฐก็ควรจะเข้ามามีบทบาทสนับสนุนผู้ประกอบการอย่างจริงจังค่ะ โดยดูตัวอย่างความสำเร็จจากเกาหลีหรือญี่ปุ่น ที่ใช้การประชาสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้า ควบคู่ไปกับการเผยแพร่วัฒนธรรมการท่องเที่ยวนำมาปรับใช้กับการสร้างแบรนด์เครื่องสำอางไทย ให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับ โดยผู้ประกอบการไทยก็ควรจะพุ่งเป้าไปที่กลุ่ม niche market เช่น เครื่องสำอางธรรมชาติ เครื่องสำอางสมุนไพร ก็มีโอกาสสร้างส่วนแบ่งการตลาดได้มากกว่าค่ะ ส่วนช่องทางการตลาดนั้นก็ต้องเลือกช่องทางให้ถูกนะคะ อย่างโซเชียลมีเดียตอนนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นช่องทางที่เหมาะสมและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุดค่ะ ซึ่งสื่อโซเชียลที่ชาวอเมริกันเขานิยมใช้กันก็ได้แก่ Instagram YouTube Twitter และ Facebook นั่นเองค่ะ อ้อ การทำตลาดร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคชาวสหรัฐอเมริกาอย่างมากเลยนะคะ นอกจากนี้ชาวอเมริกันยังให้ความสำคัญกับการจัดส่งสินค้าที่รวดเร็วทันใจ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามีพันธมิตรที่จะมาช่วยส่งสินค้าถึงมือลูกค้าได้เร็วยิ่งขึ้น โดยเฉพาะพันธมิตรที่อยู่ในตลาดสหรัฐอเมริกาแล้วล่ะก็ ก็จะช่วยเราได้มากขึ้นเลยค่ะ ขอแถมอีกนิดนึงนะคะ เรื่องการคิดราคาสินค้า ชาวอเมริกันส่วนใหญ่เขามีความเชื่อค่ะว่าของแพงคือของดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การตั้งราคาสินค้าให้ต่ำไว้ก่อน จึงไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเสมอไปค่ะ แต่เราควรจะตั้งราคาสินค้าให้สมเหตุสมผล เพื่อให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายออกไปจะดีกว่าค่ะ และนี่นะคะ ก็คือข้อมูลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะส่งออกเครื่องสำอางไปขายในตลาดสหรัฐอเมริกาค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตลาดที่มีการแข่งขันสูง แต่ก็ยังพอมีลู่ทางให้ผู้ประกอบการไทยประสบความสำเร็จกันได้อยู่นะคะ ใครที่สนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปดูจากเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะเป็นช่องทางอื่นๆของกรม รวมถึงเพจ Facebook YouTube หรือจะโทรกันเข้ามาที่สายด่วนการค้าระหว่างประเทศ หนึ่งหนึ่งหกเก้า ก็ได้เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ Think Trade by DITP ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราจะมาตอบคำถามที่น่ารู้ น่าสนใจเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศกันใหม่ในครั้งหน้า อย่าลืมติดตามฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ Think Trade by DITP โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์